ไปที่คดีของบิ๊กโจ๊กค่ะ หลายคนติดตามรอคอยนะคะว่าผลการชี้ขาดจากทางด้านตุลาการศาลปกครองสูงสุดนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่ประชุมใหญ่ตุลาการศาลปกครองสูงสุดยังคงปิดเงียบอยู่นะคะ บอกว่าให้รอทางเจ้าของสำนวนนั่งบัลลังก์อ่านคำพิพากษาอย่างเป็นทางการ
อืม
ท่ามกลางกระแสข่าวในโลกโซเชียลนะคะ ลือกันสะพัดเรื่องของศาลจะยกฟ้องคดีคำสั่งให้ออกจากราชการไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่ก็ยังบอกว่าเป็นข่าวลืออยู่นะคะสำหรับข่าวนี้ทางด้านสำนักงานศาลอัยการปกครองเอ่อทางศาลปกครองเองนะคะ บอกมีการสั่งทีมแล้วค่ะ ให้เก็บหลักฐานดำเนินคดีกับทางด้านสื่อที่ละเมิดอำนาจศาลด้วยนะคะ เรื่องนี้ก็ต้องมีการรายงานข่าวอย่างระมัดระวังด้วยค่ะ
อืม
มีรายงานนะคะจากทางด้านคุณประสิทธิ์ศักดิ์มีลาภประธานศาลปกครองสูงสุด เป็นประธานการประชุมใหญ่ตุลาการศาลปกครองสูงสุดค่ะ ที่มีการนำประเด็นของข้อกฎหมายในคดีหมายเลขดำที่ ฟหนึ่งหนึ่งเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทางด้าน ทางด้านท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผบตรได้มีการยื่นฟ้องผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจหรือว่ากพคตร นายกรัฐมนตรีต่อศาลปกครองสูงสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ว่าร่วมกันให้ทางด้านบิ๊กโจ๊กออกจากราชการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเข้าสู่การพิจารณาค่ะ โดยก็มีรายงานนะคะว่าในการพิจารณาประเด็นข้อกฎหมายนี้ ทางองค์คณะตุลาการศาลปกครองสูงสุด เจ้าของสำนวนได้สรุปสำนวนคดีและพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง รายงานต่อที่ประชุมใหญ่ตุลาการศาลปกครองสูงสุด โดยได้มีการเปิดให้ทางตุลาการศาลปกครองสูงสุดแต่ละคน อภิปรายแสดงความคิดเห็น ก่อนที่จะมีการลงมติชี้ขาด ให้ทางองค์คณะตุลาการศาลปกครองสูงสุดเจ้าของสำนวน เขียนคำพิพากษาต่อไปค่ะ โดยผู้สื่อข่าวก็รายงานด้วยนะคะ หลังจากที่มีการประชุมตุลาการศาลส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
อืม
ก็ต่างปฏิเสธที่จะมีการเปิดเผยผลการประชุมนะคะ โดยให้เหตุผลบอกว่าผลการประชุมนั้นเป็นความลับอยู่ต้องรอให้ทางองค์คณะตุลาการศาลปกครองสูงสุด ซึ่งเป็นเจ้าของสำนวนดำเนินการออกเป็นคำสั่ง หรือว่าคำพิพากษาต่อคู่กรณีที่เกี่ยวข้องในคดีดังกล่าวเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นตลอดทั้งวันนี้นะคะ ก็เลยมีรายงานข่าวที่ออกมาทั้งสองทางเลย โดยทางหนึ่งก็มีกระแสข่าวว่าศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งคุ้มครองแล้วก็บางรายงานข่าวก็ระบุด้วยบอกว่าศาลปกครองสูงสุดมีมติยกคำร้องนะคะ ซึ่งก็ทำให้เกิดความสับสนว่าผลการพิจารณานั้นจะออกมาเป็นอย่างไรค่ะ
อืมขณะที่ <coughs> ทางด้านของบิ๊กโจ๊กนะครับที่มีการฟ้องเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยคุณออมท่านผู้ชม
ค่ะ
ตอนนั้นบิ๊กโจ๊กดำรงตำแหน่งรองผบตรได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากการที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งลงวันที่ สิบแปด เมษายนให้ตัวบิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนนะครับกรณีที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยร้ายแรงจนถูกตั้งกรรมการสอบสวน จากการมีพฤติการไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ บี เอ็น เค Master ที่เป็นข่าวใหญ่ณตอนนั้นจนถูกดำเนินคดีอาญาแล้วก็ถูกศาลออกหมายจับนะครับในความผิดฐานสมคบโดยตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินแล้วก็มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้จากการสมคบกันและเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินนะครับเรื่องนี้ทางบิ๊กโจ๊กเห็นว่าคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนไม่ชอบด้วยกฎหมายก็เลยไปยื่นอุทธรณ์ต่อกพคตรนะครับซึ่งทางกพคตรเองมีคำวินิจฉัยยกอุทธรณ์และยกคำขอคุ้มครองชั่วคราวทำให้เดือดร้อนเสียหายช่องทางต่อมาของบิ๊กโจ๊กคือการมาร้องต่อศาลปกครองสูงสุดนะครับ
นี่นะคะก็คือเป็นในส่วนของตัวคดี วันนี้ก็มีรายงานด้วยค่ะว่าทางสำนักงานศาลปกครองได้มีการมอบหมายมอบหมายนะคะให้ฝ่ายกฎหมายดำเนินการตรวจสอบสื่อที่นำเสนอข่าวคดีดังกล่าวเป็นการหมิ่นและละเมิดอำนาจศาลเพื่อดำเนินคดีต่อไป ซึ่งประเด็นที่มีกระแสข่าวลือก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องที่บอกว่าองค์คณะชุดเล็กของตุลาการมีมติ ห้าต่อศูนย์ เห็นว่าคำสั่งให้ออกจากราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ
อืมอ่ะเพราะฉะนั้นจากข่าวลือตรงนี้ที่บอกว่าศาลปกครองสูงสุดยกคำร้องของบิ๊กโจ๊ก
ค่ะ
นั่นจะหมายความว่าคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน
อืม
ชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบิ๊กโจ๊กเองก็จะยังไม่สามารถกลับเข้าไปเป็นตำรวจได้เอาง่ายๆแบบนี้นะฮะแต่ต้องย้ำท่านผู้ชมว่าอันนี้มันเป็นกระแสข่าวลือนะ
อืม ค่ะ ใช่
เป็นแค่กระแสข่าวลือต้องรอให้ทาง
ค่ะ
องค์คณะตุลาการศาลปกครองสูงสุดเนี่ยได้นั่งบัลลังก์แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยตัวเองแต่คราวนี้เนี่ยก็จะมีคำถามต่อไปว่าสมมุติสมมุติว่าถ้าศาลปกครองสูงสุดที่หลายคนมองว่าน่าจะสุดทางของบิ๊กโจ๊กแล้ว
อืม ค่ะ อืม
ยกคำร้องในครั้งนี้
ค่ะ
แล้วบิ๊กโจ๊กจะไปยังไงต่อ
เออหลังจาก
จะได้กลับมาเป็นตำรวจอีกไหมอ่ะ
หลังจากนี้ยังได้เข้าสตชไหม หรือว่าต้องดำเนินการในทิศทางไหนอย่างไร
อืม
เรื่องนี้เรามีวิเคราะห์ด้วย
ใช่นะฮะเราได้ไปพูดคุยกับทางพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรนะครับท่านเป็นเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมนะครับก็วิเคราะห์ต่อไปว่าถ้าหากว่าอ่ะในเมื่อถ้าสมมุติว่าศาลปกครองสูงสุดยกคำร้องจริงๆเนี่ยบิ๊กโจ๊กจริงๆยังมีช่องทางนะคุณออม
ค่ะ ค่ะ
ก็คือไปทางปปชต่อนะฮะต้องไปลุ้นที่ปปชต่อ
อืม
โดยท่านวิรุธวิเคราะห์ความเป็นไปได้กรณีของบิ๊กโจ๊กนะครับว่าสมมุติองค์คณะใหญ่ของศาลปกครองลงมติยกคำร้องเนี่ย เท่ากับว่าคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนนั้นชอบด้วยกฎหมายซึ่งก็เท่ากับว่าคำร้องนี้ถึงที่สุดแล้วไม่สามารถไปต่อได้อีกนะครับท่านวิรุธยังอธิบายเพิ่มเติมว่ากรณีนี้ในทางตำรวจเนี่ยยังเป็นการให้ออกจากราชการไว้ก่อนเพื่อรอการสอบสวนฟังผลคดีอาญาและสอบสวนทางวินัยเพราะฉะนั้นบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ยังมีโอกาสกลับเข้ามาเป็นตำรวจได้หากคดีอาญาที่อยู่ในปปช.
ค่ะ
มีมติว่าไม่มีมูลในการส่งฟ้องศาลนี่ถ้าเป็นแบบนี้นะบิ๊กโจ๊กจะกลับมารับราชการได้คราวนี้ถามต่อว่าที่ผ่านมามีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าถ้าคดีไปอยู่ที่ปปชเท่ากับว่าบิ๊กโจ๊กเองจะมีโอกาสรอดมากขึ้นหรือไม่ท่านวิรุธก็บอกนะครับว่าก็อาจจะเป็นแบบนั้นเพราะการที่ปปชจะชี้มูลได้ต้องมีหลักฐานชัดเจนขณะที่กระบวนการของตำรวจจะเป็นในลักษณะถ้าหากมีหลักฐานก็ฟ้องไปที่ผ่านมาท่านวิรุธบอกว่ามันก็เหมือนมีการยื้อคดีกันนะระหว่างตำรวจกับปปชนั่นเองครับ
เรื่องนี้สำหรับข้อมูลหรือข่าวที่เป็นทางการมันยังไม่ปรากฏนะเอาเป็นว่าเอาสมมุติละกันถ้าศาลมีนะคำสั่งยกฟ้องนะฮะคือไม่พิจารณาเรื่องของการฟ้อง นะฮะให้เพิกถอนคำสั่งให้ออกจากการไว้ก่อนเนี่ย ก็เป็นอันจบจบบริบูรณ์นะฮะสำหรับจบบริบูรณ์สำหรับประเด็นเรื่อง ของคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนว่าชอบหรือไม่ชอบสรุปก็คือชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางไปละ
ค่ะ
นะก็ก็ต้องออกจากราชการไว้ก่อนสำหรับการเป็นตำรวจต้องเข้าใจว่าให้ออกราชการเนี่ยภาษาของกฎหมายในบทบัญญัติเรื่องนี้ว่าให้ออกจากราชการไว้ก่อน นะฮะไม่ใช่ให้ออกจากราชการให้ออกไว้ก่อนให้ออกไว้ก่อนระหว่างรอการสอบสวน นะฮะรอฟังผลคดีอาญา
อืม
สอบสวนทางวินัยนะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีโอกาสนะฮะถ้าหากว่าคดีอาญาที่อยู่ปปชเนี่ยนะนะฮะ สั่งนะมีมติว่าไม่มีมูลไม่ส่งอัยการฟ้องศาล ก็จบเหมือนกัน จบนะสามารถกลับเข้ารับราชการได้หรือไปส่งอัยการฟ้องศาลศาลยกฟ้องก็ก็กลับเข้ารับราชการได้ครับ
อืม แต่ในมุมของหลายๆคนก่อนหน้านี้มองว่าถ้าเรื่องไปอยู่ปปชเมื่อไหร่อ่ะก็แสดงว่ามันมีโอกาสที่บิ๊กโจ๊กจะกลับมาอันนี้พี่วิรุธมองยังไงคะ
ก็อยู่ที่ก็จริงอยู่เพราะว่าตอนอยู่กับตำรวจถ้าตำรวจสอบสวนเนี่ยเขาส่งอัยการฟ้องศาลแน่ตอนนั้นนะฮะก็จึงมีการยื้อกันไประหว่างตำรวจกับปปชไปอยู่ปปชอาจจะมีความรู้สึกว่าเออมันยุติธรรมกว่า
อืม
เพราะว่าปปชเนี่ยเขาถือหลักนะฮะที่จะต้องแบบชัดเจนถึงจะมีมติชี้มูล
อืม
นะฮะแต่การสอบสวนปกติทั่วไปเนี่ยก็ถือหลักว่า เป็นเรื่องของอะไรอ่ะมีหลักฐานพอฟ้องก็เสนอฟ้อง
อืม
ส่วนที่มีกระแสข่าวลือคุณออม
ค่ะ
เรื่องความไม่ชอบมาพากลในคดีของบิ๊กโจ๊กนะฮะที่ บอกว่าเอ๊ะมีเรื่องของเงินมาเกี่ยวข้องไหมเงินสองร้อยล้านเนี่ยนะฮะที่แลกกับการจะกลับไปเป็นตำรวจเนี่ยอันนี้ต้องบอกเป็นข่าวลือนะฮะ
อืม ค่ะ
ส่วนตัวของท่านวิรุธก็บอกว่าไม่เคยได้ยินข่าวนี้มาก่อนแล้วเพิ่งจะรู้จักข่าวนี่แหละแต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงและสมมุติ องค์คณะของตุลาการศาลปกครองชุดใหญ่ลงมติยกคำร้องจริงก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะครับเพราะหากมีการวินิจฉัยว่าคำสั่งให้ออกจากราชการเป็นคำสั่งมิชอบอาจทำให้เกิดความวุ่นวายในการบริหารราชการเพราะมีตำรวจที่โดนคดีอาญาและถูกสั่งให้ออกจากราชการไปแล้วจำนวนมากอาจเป็นการสร้างบรรทัดฐานใหม่ในการดำเนินการกับตำรวจกลุ่มนี้ก็ได้นะครับ
อืม
การวิจัยอย่างนี้นะฮะถ้าอยู่บนพื้นฐานที่ว่าศาลปกครองสูงสุดเนี่ยไม่รับนะฮะ เอ่อยกคำร้องเนี่ยนะฮะแต่ในขณะเดียวกันที่อนุนะครับพิจารณาเสนอความเห็นไปเนี่ยมีมติ นะฮะห้าต่อศูนย์ว่าตามข่าวนะฮะว่าให้เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบเนี่ย มันปกติผิดปกติเลยนะ ผิดปกติเลยเพราะฉะนั้นมันจะยิ่งทำให้
อืม
ข่าวลือเรื่องสองร้อยล้านเนี่ยมันมีน้ำหนักขึ้นเลย
อืม
น้ำหนักขึ้นเลยแสดงว่าศาล
ค่ะ
ตุลาการศาลปกครองสูงสุดเนี่ยเขาเขาไม่เห็นด้วย นะฮะชัดเจนเลยขัดกันเลยมันขัดกันเพราะอะไร
อืม
ถ้าทำเป็นไปโดยสุจริตเนี่ยก็ถือว่าเป็นการใช้ดุลพินิจที่ใช้ไม่ได้เลยนะ
อืม อืม
ของอนุอะนะฮะ
เพราะเพราะว่าความเห็นมันมันแย้งมันแย้งกันโดยสิ้นเชิงเนี่ยค่ะ
ครับผมก็ว่า ผมก็ผิดปกติอยู่แล้วนะก็จะรอดูแต่ว่าศาลปกครองสูงสุดจะว่าอย่างไรถ้าศาลปกครองสูงสุดตาม
อืม อืม
นะฮะและพิจารณานะฮะ
อืม
ก็ อย่างที่ผมบอกกันแหละมันจะมีปัญหาวุ่นวายในการบริหารราชการแผ่นดินตามมามากมาย
อืม อืม
ทั้งคนที่ถูกสั่งให้ออกจากการไปแล้วนะฮะแล้วการบริหารงานตำรวจ การปกครองกันในอนาคต
อืม
และศาลปกครองสูงสุดนะฮะยกคำร้องในเรื่องนี้แบบนี้ก็ถือว่าถูกต้องแล้ว
เพราะฉะนั้นท่านวิรุธเองก็วิเคราะห์เอาไว้ว่าเรื่องของการมาร้องศาลปกครองสูงสุดเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่สุดทางของบิ๊กโจ๊กนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ต้องรอปปช.ในการชี้มูลนะครับว่าจะได้กลับมาเป็นตำรวจอีกครั้งหรือไม่นะฮะ
โดยนี้ก็วิเคราะห์จากการสมมุตินะสมมุติว่าถ้าเกิดมีการยกคำร้องจริงๆเนี่ยนะคะ
อ่า ครับ
ว่าจะเป็นยังไงนี่ก็คือความคิดเห็นจากท่านวิรุฬค่ะ
เราต้องดูว่าคนอย่างบิ๊กโจ๊กสุดท้ายเป็นแมวกี่ชีวิตกันแน่นะคุณออม
อืม ค่ะ
บางคนบอกว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นชีวิตที่สิบหรือเปล่า
ก็เลยจับตามองการสำหรับคดีนี้ด้วยนะคะ
<laughs> ครับ